ลองหลับตา แล้วนึกถึงห้องของคุณตอนนี้ อะไรคือของชิ้นแรกที่คุณเห็น โต๊ะทำงานที่วางเอกสารพะรุงพะรัง ตู้เสื้อผ้าที่แน่นจนเปิดออกมาแล้วของไหลออกมา โทรศัพท์มือถือที่เต็มไปด้วยแจ้งเตือนที่ไม่เกี่ยวกับชีวิตจริงเลย แล้วลองถามคำถามง่าย ๆ ขึ้นมาในใจว่า ของชิ้นนี้กำลังช่วยให้ชีวิตดีขึ้น หรือทำให้ฉันหนักขึ้น นี่คือจุดเริ่มต้นของหนังสือ เมื่อรู้ว่าสิ่งของคือภาระ หนังสือที่ชวนเรามองสิ่งรอบตัวด้วยสายตาใหม่ สายตาที่ไม่รีบปฏิเสธ ไม่รีบตัดสิน ไม่ได้ชวนให้โยนทิ้ง แต่ชวนให้มองต้นทุนของการมีมันอยู่ในชีวิต เพราะความจริงที่เรียบง่ายที่สุดคือ ทุกสิ่งที่เราเป็นเจ้าของ เราต้องดูแล ไม่มีข้อยกเว้น และบางครั้งภาระที่เราหอบไว้ไม่ได้มีใครยัดเยียดให้เราเลย เราเป็นคนเปิดประตูรับเข้ามาด้วยมือของตัวเองทั้งนั้น ภาระไม่ได้แปลว่าไม่ดี แต่หมายความว่าเราควรรู้ว่ามันหนักแค่ไหน หนังสือเล่มนี้ไม่ได้มองสิ่งของเป็นปีศาจ ไม่ได้ต่อต้านความสวยงาม ความสะดวกสบาย หรือความหรูหรา ไม่ได้บอกให้มีน้อยที่สุด แต่กำลังชวนให้เรามองให้ทะลุว่า บางสิ่งมีน้ำหนักมากกว่าที่มันแสดงออกภายนอก โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่อง เท่ากับเวลาที่เราถูกดูดไปทั้งวัน รถยนต์หนึ่งคัน เท่ากับค่าดูแลที่เสียดายทีหลัง เสื้อผ้าอีกตัว เท่ากับพื้นที่เก็บเพิ่มหนึ่งมุม ความสัมพันธ์ที่ค้างคา เท่ากับความกังวลที่ไม่มีวันเสร็จ พอมองแบบนี้เราจะเริ่มเข้าใจว่าความมั่งคั่งในยุคนี้ไม่ได้วัดจากเรามีอะไรบ้าง แต่คือเราต้องดูแลอะไรบ้างต่างหาก เมื่อเรามองสิ่งของเป็นภาระ เราจะเริ่มตั้งคำถามในแบบที่ทำให้ชีวิตเบาลง หนึ่งในเสน่ห์ของหนังสือเล่มนี้คือ มันไม่ได้ให้คำตอบสำเร็จรูป แต่ให้คำถามที่ดี ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจที่มีสติขึ้นอย่างง่ายดาย คำถามพวกนี้อาจดูธรรมดา แต่ทรงพลังมากเช่น ถ้าฉันรับสิ่งนี้เข้ามา ฉันต้องดูแลมันนานแค่ไหน สิ่งนี้ช่วยชีวิตฉันจริงไหม หรือแค่ทำให้ฉันรู้สึกดีแป๊บเดียว ของชิ้นนี้เพิ่มพลังหรือดูดพลังชีวิตของฉัน ถ้าต้องเริ่มต้นใหม่ตอนนี้ ฉันจะเลือกมันอีกไหม คำถามเหล่านี้ไม่ได้ใช้แค่กับสิ่งของ แต่ใช้กับงาน ความสัมพันธ์ นิสัย และความคิดบางอย่างที่เราแบกไว้ด้วย เมื่อถามบ่อยๆ เราจะเริ่มมีสติมากขึ้นโดยไม่ต้องพยายาม เราจะไม่รีบซื้อ ไม่รีบรับ ไม่รีบตกลง เพราะรู้ว่าทุกชิ้นคือภาระ และภาระทุกอย่างต้องใช้ชีวิตเราไปแลก หนังสือเล่มนี้พาเราไปไกลกว่าคำว่า minimalist หลายคนอาจคิดว่าก็แค่หนังสือลดของสินะ แต่ไม่ใช่เลย มันลึกกว่านั้นมาก ลึกจนแตะความจริงของชีวิตว่า ชีวิตของเรามีพื้นที่จำกัด พลังงานจำกัด สมาธิจำกัด และเวลาจำกัดที่สุด การมีของมากไม่ได้ทำให้ร่ำรวย บางครั้งกลับทำให้เราไม่มีพื้นที่จะรู้สึกสงบเลยด้วยซ้ำไป หนังสือเล่มนี้ทำให้เราเห็นว่า การมีพอดีคือความรู้สึกที่เกินกว่าคำว่ารวย เป็นความสบายใจที่วัดเป็นตัวเลขไม่ได้ แต่รู้สึกได้ในจิตใจแบบชัดเจนมาก เป็นความสุขแบบที่ไม่ต้องโชว์ใคร ไม่ต้องอธิบาย และไม่มีวันตกยุค ตอนที่อ่าน คุณอาจพบของบางชิ้นในบ้านที่พูดกับคุณว่า ถึงเวลาแล้วนะ หนังสือไม่ได้สั่งให้คุณทิ้ง แต่พาให้คุณเห็นด้วยตัวเองว่า อะไรในชีวิตที่หมดหน้าที่แล้ว อะไรที่คุณเก็บไว้เพราะเสียดาย และอะไรที่คุณถือเพียงเพราะกลัวความว่างเปล่า คุณจะเริ่มเห็นว่า บางความสัมพันธ์หมดอายุ บางคาดหวังไม่จำเป็น บางรับผิดชอบไม่ได้ช่วยคุณเติบโต บางเป้าหมายเหนื่อย แต่ไม่เติมเต็ม และบางสิ่งของไม่ได้มีคุณค่าเท่ากับพื้นที่ที่มันกินไป พอเห็นชัด เราจะปล่อยได้ง่ายขึ้น ไม่ฝืน ไม่เสียดาย และไม่รู้สึกผิดอีกต่อไป จุดเด่นของหนังสือคือทำให้เรารักชีวิตที่เบาลงได้โดยไม่รู้สึกว่ากำลังขาดอะไร หนังสือไม่ได้ชวนให้ตัดทุกอย่าง แต่ชวนให้เลือก เลือกสิ่งที่คุ้มกับชีวิตที่เหลืออยู่ เลือกภาระที่เราเต็มใจแบก เลือกของที่เราใช้จริง เลือกความสัมพันธ์ที่เราอยู่ได้แล้วสงบ เลือกงานที่มีความหมาย เลือกเวลาที่อยากให้ตัวเอง และเมื่อเลือกเป็นชีวิตจะคมขึ้นโดยอัตโนมัติ เราจะเริ่มหยิบสิ่งที่มีความหมายมากกว่าราคา เลือกคนที่ให้ความสงบมากกว่าความวุ่นวาย เลือกงานที่ให้ชีวิต ไม่ใช่งานที่เอาชีวิตเราไป และเลือกของที่ทำให้เรามีพื้นที่อยู่กับตัวเองมากขึ้น ท้ายที่สุด หนังสือเล่มนี้ พาไปสู่สิ่งที่คนยุคนี้โหยหาคือ ความสงบของใจ ไม่ใช่ความสงบแบบต้องไปอยู่ป่า แต่ความสงบที่เกิดจากการใช้ชีวิตปกติ ในบ้านปกติ ท่ามกลางของที่จำเป็นเท่านั้น และไม่มีอะไรเข้ามาแย่งพื้นที่ของใจเกินความจำเป็น เมื่อรู้ว่าสิ่งของคือภาระ เราจะรู้วิธีบริหารภาระอย่างไม่เหนื่อย รู้ว่าควรถืออะไรไว้ ควรวางอะไรลง และควรไม่รับอะไรเข้ามาตั้งแต่แรก ชีวิตจะไม่โล่งเพราะไม่มีอะไร แต่โล่งเพราะทุกอย่างมีที่ของมัน และคุณก็มีที่ของตัวเองในชีวิตนั้นด้วย ถ้าคุณกำลังตามหาวิธีใช้ชีวิตที่เรียบ ง่าย เบา แต่ลึกและจริง หนังสือ เมื่อรู้ว่าสิ่งของคือภาระ อาจเป็นเล่มที่ทำให้คุณเริ่มต้นต้นปี ชีวิตใหม่ หรือความคิดใหม่ ได้อย่างลงตัวมากที่สุด